ใช้ปลั๊กพ่วงผิดวิธีเสี่ยงลัดวงจรเพลิงไหม้ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องฟังสบาย ของเรานำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลั๊กพ่วง ปลั๊กพ่วงเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่นิยมใช้ในครัวเรือนนะครับแต่ถ้าหาก ขาดความระมัดระวังในการใช้งานหรือใช้งานไม่ถูกวิธี หรืออุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้บ้านเรือนได้และเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน เพื่อความปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอแนะข้อควรปฏิบัติและข้อควรระวังในการใช้ปลั๊กพ่วงดังนี้ การเลือกซื้อปลั๊กพ่วง เลือกซื้อปลั๊กพ่วงที่มีคุณภาพและ ได้มาตรฐานที่กำหนดไว้โดยมีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอก.ส่วนประกอบของรางปลั๊กไฟทั้งเต้าเสียบเต้ารับสายไฟและราง ปลั๊กไฟผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ มีสวิตช์ปิดและเปิดและฟิวส์ช่วยตัดกระแสครับ สายไฟ ของชุดพ่วงจะต้องมีฉนวนสองชั้นรวมถึงเต้าเสียบและเต้ารับมีแรงดันไฟฟ้า กำหนดไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ รวมถึงรางเต้ารับผลิตจากวัสดุ เอ วี ซี ซึ่งเป็นเนื้อพลาสติกเนียนและจะทนทานต่อความร้อนได้ดี กว่าพลาสติก พี วี ซี จึงช่วยลดความเสี่ยงจากเพลิงไหม้กรณีความร้อนสูงที่ปลั๊กสายพ่วง การใช้งานปลั๊กสายพ่วง ใช้ปลั๊กสายพ่วงควรระวังโดยการปิด สวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าก่อน เสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้ากับปลั๊กสายพ่วง เมื่อใช้งานเต้าเสียบและเต้ารับต้องแน่นพอสมควรและไม่หลวมง่าย เพราะหากปลั๊กไฟหลวม แม้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ มีปริมาณไฟฟ้าน้อยก็สามารถทำให้เกิดความร้อนจนเกิดประกายไฟลุกไหม้ได้ ไม่ควรใช้ปลั๊กไฟพ่วงเกินขนาดพิกัดของกระแสไฟฟ้า โดย ไม่เสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดพร้อมกัน หากใช้ปริมาณไฟฟ้ารวมกันเกินขนาดที่ปลั๊กไฟ พ่วงกำหนด คือประมาณ สิบหก แอมป์หรือประมาณ สองพันห้าร้อย วัตต์ สายไฟจะเกิดความร้อนสูงจนละลาย ทำให้สายทองแดงที่อยู่ภายในทั้งสองเส้นแตะกัน ส่งผลให้ไฟฟ้าลัดวงจรและเกิดเพลิงไหม้ได้ ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกจากปลั๊กไฟพ่วงทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน พร้อมถอดเต้าเสียบของสายพ่วงแยกจากสายปลั๊กติดผนัง เพื่อตัดกระแสไฟฟ้าและป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ กรณีพบสิ่งผิดปกติ ขณะใช้งานปลั๊กพ่วง เช่นสายไฟร้อน มีเสียงดัง เกิดประกายไฟเป็นต้น ให้หยุดการใช้งานทันที พร้อมปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า สวิตช์ปลั๊กพ่วง จากนั้นถอดเต้าเสียบของปลั๊กไฟที่พ่วงติดกับผนังออก เพื่อความปลอดภัยไม่ควรนำปลั๊กที่พ่วง ที่ชำรุดมาใช้งานอย่างเด็ดขาด เพราะจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ข้อควรระวังในการใช้ปลั๊กพ่วง ไม่ควรนำปลั๊กพ่วงที่มีอยู่ในสภาพชำรุดมาใช้งานอย่างเด็ดขาด เช่น ฉนวนหุ้มสายไฟแตก สายไฟมีรอย หรือพันตัวเทป เต้ารับและเต้าเสียบมีรอยไหม้ ขาเต้าเสียบหลอมละลาย เพราะเสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ห้ามนำรางปลั๊กไฟสายพ่วงไปติดตั้งแบบถาวร หรือเดินสายปลั๊กพ่วงติดกับผนังห้อง เพดานใต้พื้น และใต้พรม เพราะรางปลั๊กจะถูกออกแบบสำหรับการใช้งานชั่วคราว หากติดตั้งแบบถาวรจะชำรุดได้ง่าย และเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้และไฟฟ้าลัดวงจร ไม่ควรใช้ปลั๊กไฟพ่วงกับเครื่องไฟฟ้าขนาดใหญ่ หรือเครื่องไฟฟ้าที่ต้องการกระแสไฟฟ้าตลอดเวลา เช่น ตู้เย็น เครื่องทำน้ำร้อน เป็นต้น ควรใช้ปลั๊กพ่วงแบบถาวรติดตั้งกับผนัง ทั้งนี้การเลือกซื้อปลั๊กพ่วง นอกจากผู้ใช้งานต้องคำนึงถึงความสะดวกและความเหมาะสมต่อสภาพการใช้งานแล้ว ควรพิจารณาคุณภาพชุดวัสดุที่ประกอบเป็นปลั๊กพ่วงให้เป็นมาตรฐานที่กำหนด พร้อมหมั่นสังเกตและตรวจสอบปลั๊กสายพ่วงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัยอยู่เสมอ จึงจะช่วยลดอันตรายที่เกิดขึ้นได้ หากท่านผู้ฟังท่านใดฟังแล้วชื่นชอบ กดแชร์ หรือหากต้องการรับฟังคลิปดีๆมีประโยชน์ก็ช่วยกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ